ก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ไปเลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับผม NM Family ครับผมครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมา นำเสนอวิธีการซ่อมโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ OPPO นะครับ รุ่น R9 นะครับ R9 ตระกูล R9s R9s Plus หรือ R9s Pro นะครับหน้าตาเครื่องเป็นแบบนี้นะครับผม ครับ เป็นรุ่นที่นิยมมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ก็เริ่มมีเครื่องที่เสีย เป็นจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาการยอดฮิตของรุ่น R9s R9s Pro ก็คือ เปิดเครื่องได้นะครับแต่ว่าจะขึ้นโลโก้ oppo หมุนเวียนไปอยู่เรื่อยก็คือ ติดแล้วก็ดับขึ้นมา oppo oppo อยู่อย่างนี้นะครับหรือเรียกว่าอาการ รีสตาร์ทเองหรือว่า boot loop อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผม วันนี้ก็จะมาชี้จุดเสียนะครับแล้วก็ วิธีการซ่อมนะครับของรุ่น R9s ตระกูล R9 นะครับหรือ R9s Pro R9s Plus นะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับผม ครับคือถ้าซ่อมจุดนี้แล้วยังไม่หายก็ในความรู้สึกของตัวช่างเองนะครับก็คือไม่น่าจะซ่อมต่อแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะมีอาการแทรกซ้อนตามมานะครับ โอเคครับรุ่นนี้ก็ราคาซ่อมไม่แพงนะครับเดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ดูนะครับว่าจุดไหนนะครับผมไปดูกันเลยครับผม ครับผมอันนี้คือเมนบอร์ดของรุ่น Oppo R9s Pro นะครับผม จุดที่เราจะทำการซ่อมก็คือเป็นจุดที่เรียกว่า IC Boot นะครับผม อยู่บริเวณตำแหน่งตรงนี้นะครับนี่เลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับผมIC ตัวนี้ มันจะทำงาน หนัก แล้วก็มีความร้อนขึ้นสูงนะครับในจังหวะที่เรากดสตาร์ทเครื่องนะครับ รอจนกว่าที่จะเข้าหน้าหลักตัวนี้จะทำงาน ค่อนข้างหนักแล้วก็เกิดความร้อนค่อนข้างสูงนะครับ เรื่องของการเกิดความร้อนที่ค่อนข้างสูงจุดนี้ก็คือถ้า สะสมนานๆนานๆเข้านะครับนานๆเข้า ก็จะทำให้ตะกั่ว หรือจุดบัดกรีที่อยู่ใต้ตัว IC ตัวนี้เกิดอาการด้านนะครับก็คือ ตะกั่วจะไม่นำไฟฟ้าเท่าที่ควรนะครับ ก็ หรืออาจบางกรณีก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ไปเลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยน IC ตัวนี้นะครับ ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ IC ตัวนี้จะอยู่ใต้ฝาครอบอีกชั้นหนึ่งนะครับฝาครอบอยู่ตำแหน่งแบบนี้ จะอยู่ใต้ฝาครอบ ตัวนี้นะครับ เราจะต้องเอาฝาครอบออกนะครับแล้วก็ จัดการกับ IC ตัวนี้นะครับโดยการ ยกออกมาแล้วก็บอลขาวางใหม่หรือในกรณีที่บอลขาไม่หายนะครับก็ หา อะไหล่มาเปลี่ยนนะครับผมตำแหน่งนี้นะครับผม สำหรับลูกค้านะครับก็เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจนะครับให้ ลูกค้าตัดสินใจดูว่า รุ่นนี้ยังซ่อมได้ไหมหรือราคาเท่าไหร่ก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาซ่อมไม่แพงนะครับไม่แพงจนเกินไปนะครับผมลูกค้ายังสามารถที่จะ ซ่อมได้นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรา ทำการเปลี่ยน หรือยกวางใหม่ไปแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากนั้นก็คือ เราจะต้อง ทำการระบายความร้อนมันด้วยแผ่นระบายความร้อนแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะปิดฝาลงไปนะครับ เราจะต้องปิด แผ่นระบายความร้อนนะครับเพื่อให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ ปิดฝา กลับเข้าไปนะครับผม ก่อนที่เราจะส่งงานให้ลูกค้านะครับเราจะต้องทำการเปิดเทสนะครับโดยการเปิด YouTube ทิ้งไว้หรือ เล่นในระยะเวลาประมาณหนึ่งนะครับเพื่อดูว่าตัวเครื่องมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นไหมนะครับผมถ้าอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์ที่แบบเราสัมผัสดูแล้วคงที่นะครับไม่ร้อนจี๊ด อันนี้ส่งงานลูกค้าได้นะครับผมโอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรกลับมานะครับอันนี้ก่อน ที่จะส่งงานลูกค้าก็อธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับว่าเราซ่อมจุดไหนยังไงนะครับผม ครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองประกอบกลับเข้าไปที่ตัวเครื่องครับตัวนี้ทำการยกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผม ถ้าเครื่องที่ ยังติดปัญหาไม่ผ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะยังขึ้นโลโก้ oppo ค้างอยู่แล้วก็รีสตาร์ทวนไปวนไปวนไปนะครับผม นี่นะครับ ครับผมหลังจากที่เราประกอบบอร์ดกลับเข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับก็ต้องเปิดทดสอบนะครับด้วยการเปิด YouTube หรือว่าเล่นฟังก์ชันต่างๆให้ได้สักระยะเวลาประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เช็ค ความร้อนด้านหลังนะครับว่ามีความร้อนสะสมที่สูงไหมนะครับผม ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางนะครับให้ลูกค้าได้ประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเครื่องรุ่นนี้ยังคุ้มค่าต่อการซ่อมไหมนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจซ่อมนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมมีที่อยู่และเบอร์โทรพร้อมนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ